ทำการเมืองใหม่แต่เอานายกด้วยเอาประธานสภาด้วยง่ายๆนิดเดียวในฐานะของ voter ผมก็บอกว่าโหวตดีกว่าต้องไปเสนอดูสิครับว่าทำกันได้ไหม
ทำไมไม่คุยเจรจากันบนโต๊ะมันมีที่คุยไม่ใช่เอาสื่อมามากดดันกันอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนถามดูดิถามหน่อยอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยชี้นำพรรคใช่ไหมคุณกล้าตอบไหมพวกพรรคก้าวไกลกล้าตอบไหม
ก้าวไกลที่เข้ามาแบบรวบทั้งหมดเนี่ยบางทีก็ไม่มีประสบการณ์บางทีเขาอาจจะมีแบบว่าเอ้ยไม่มีประสบการณ์แต่ว่ามี vision แต่ถามว่าคำว่า vision แต่ขาดประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะมีการความผิดพลาดได้เอาคนที่มีประสบการณ์เข้ามามันจะได้แบบว่าแบ่งเบาในความผิดพลาดก้าวไกลน่าจะพิจารณานิดนึงถอยนิดนึง
นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงเขาก็ไปให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ มีการเคลื่อนไหว ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการนัดกันละค่ะ ไปเคลื่อนไหวเรื่องอะไร นั่นก็คือบอกพรรคเพื่อไทยแยกออกจากก้าวไกลเลยนะ ถ้าหากว่าอยู่ไปเนี่ยนะ ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก้าวไกลจะไปหมดเลย จะกินรวบหมดเลยเนี่ยนะถอนออกมาดีกว่า
ครับ
มีการชูป้ายค่ะ เราไม่ชอบไม่ชอบพวกหน้าไหว้หลังหลอกเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน แหม พอคำว่าเหลี่ยมนี่ก็แสลงใจนิดนึงนะ <laughs> พี่ถานะ แต่นี่คือฝั่ง เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยเลยนะ เขานัดกันนะคะ ให้ถอนตัวจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะ บางคนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็มีเหตุและผลของเขา
ไม่ใช่ ฟาดงวงฟาดงาออกมา action กันว่าต้องเป็นก้าวไกลอะไรคือคือคุณเปิดประเด็นทำไมทำไมไม่คุยเจรจากันบนโต๊ะมันมีที่คุยไม่ใช่เอาสื่อมามากดดันกันอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนถามดูดิถามหน่อยอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยชี้นำพรรคใช่ไหมคุณกล้าตอบไหมพวกพรรคก้าวไกลกล้าตอบไหม
ก้าวไกลที่เข้ามาแบบรวบทั้งหมดเนี่ย บางทีก็ไม่มีประสบการณ์บางทีเขาอาจจะมีแบบว่าเอ้ยไม่มีประสบการณ์แต่ว่ามี vision แต่ถามว่าคำว่า vision แต่ขาดประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะมีการความผิดพลาดได้เอาคนที่มีประสบการณ์เข้ามามันจะได้แบบว่าแบ่งเบาในความผิดพลาดก้าวไกลน่าจะพิจารณานิดนึงถอยนิดนึง
ผมเรื่องของความอยากได้นะครับระหว่างประธานสภาด้วยนายกด้วยจะทำการเมืองใหม่แต่เอานายกด้วยเอาประธานสภาด้วยง่ายๆนิดเดียวในฐานะของ voter ผมก็บอกว่าโหวตดีกว่าโหวตในสภาเลยใครอยากได้นายกยกไม่ต้องไปเสนอดูสิครับว่าทำกันได้ไหมเพื่อไทยเขาพระเอกเกินไปหรือเปล่า
เอ้ประธานสภาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมอย่างก้าวไกลก็สสแต่ละคนก็ยังเด็กอยู่นะประสบการณ์ก็น้อยเพิ่งมาเป็นสสมาเป็นสมัยแรกใช่ไหมอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขามาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแต่ละคนไหมมีวุฒิภาวะทั้งนั้นอ่ะแต่ละคนเป็นประธานไม่ใช่ของง่ายๆใช่ไหมมันเวลามีปัญหากันมามันเบรกไม่ได้อย่างเพื่อไทยเขามีตัวเต็งเยอะประธานนะ ก็แต่ละคนอายุสามสิบกว่าสี่สิบตรงนั้นใช่ไหมแล้วในสภาเองก็ไม่เคยไม่เคยมาทำเพิ่งมาทำสมัยเดียวนี่แหละมันเป็นไม่ได้หรอก
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สมควรที่จะเอาทั้งสองตำแหน่งควรจะแบ่งให้พรรคร่วมด้วยเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็อยู่อันดับสองควรจะแบ่งให้กันนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าโจมตีซึ่งกันและกันติ่งส้มเขาก็มาโจมตีสีแดงค่ะรู้สึกว่าไม่ควรค่ะเขาเริ่มก่อนด้วยนะคะ
แต่ถ้ายายสมมุติว่าสมบัติเนี่ยมันมีอยู่เก้าชิ้นแต่คนแบ่งเนี่ยมีอยู่แปดคนเราก็ต้องแบ่งให้เท่ากันใช่ไหมแล้วก็รอดูว่าของใครมันจะคับแก้วใช่ไหม
นี่ฮะ
ป้าเป้านี่ไปทุกสีเลยไหม
ป้าเป้าอยู่ทุกม็อบ <laughs> ป้าเป้าอยู่ทุกม็อบนี่ป้าเป้าก็
ค่ะ
เออ
ป้ารู้ไหมว่าเข้าไปเรื่องอะไร
ป้ารู้นี่ไงป้ารู้เขาบอกว่ามันมีอยู่สมมุติว่ามันมีอยู่แปดเนี่ยก็แย่งกันไปเก้าคนน่ะเออ
ป้ารู้ เออ ค่ะแล้วเหตุผลของคน เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยที่ไปส่วนใหญ่ก็มองเป็นแนวทางเดียวกันเลยนะเป็นเรื่องเดียวกันเลยก็คือว่าพรรคก้าวไกลนี่ไม่แบ่งเลยจะเอาทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงประธานสภาด้วยอันนี้ถือว่าไม่โอเคก็เลยเรียกร้องเพื่อไทยแยกออกมาแยกออกมาเถอะ
ครับเมื่อวานมีคนหนึ่งนะนะยืนอยู่เนี่ยโตโตนะฮะ
ใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเค คุณเค เป็นแกนนำกลุ่มเสื้อแดง
ค่ะ
นะครับนี่ฮะ
อืม
คุณนิยมนพรัตน์หรือว่าคุณเคเสื้อแดงแกนนำกลุ่ม เอฟ ซี เสื้อแดงเนี่ยครับ
เออ
เมื่อวานเนี่ยเขาก็พูดหลายประเด็นนะแล้วเขาก็บอกไปให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม
และปรากฏว่าก็มีช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยครับก็อาจจะมีการไปพาดพิงขึ้นถึงคุณฐาปณีเอียดศรีชัยด้วย
คุณแยมก็อยู่ข้างๆนั่นน่ะใช่ไหมคะ
ใช่ นะฮะแล้วก็ คุณนิยมบอกว่าพี่แยมแต่ก่อนเนี่ยแกเป็นแยมสตรอเบอรี่
ค่ะ
ตอนนี้แกเปลี่ยนเป็นแยมส้มเรียบร้อยแล้วครับ
เท่านั้นแหละค่ะ
คุณแยมก็บอกว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องต้องขอโทษแยมก่อนแยมเป็นสื่อมวลชนแยมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อวานก็เป็นวาทกรรมสองฝั่ง
ค่ะ นี่ไหมนี่ไหมมีเสียงไหม
อ่า
พี่พี่แยมเมื่อก่อนแกเป็นแยมสตรอเบอรี่ตอนนี้แกเปลี่ยนเป็นแยมส้มเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวผมขอโทษพี่แยมแล้วกันฮะ <laughs> โอเคครับ โอเคครับผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษครับ
อ่า
โบสถ์ตรงนี้เหมือนคุณเคพูดหยอก
ใช่
แต่คุณแยมไม่หยอกไม่ขำ
คุณแยมบอกว่าต้องขอโทษก่อนนะ แล้วคุณเคบอกเอ้าผมขอโทษผมขอโทษ
เออ ค่ะ
ก็เคลียร์กันนะครับทีนี้เนี่ยแล้วถามว่าบรรดากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะเขาไปให้กำลังใจเพื่อไทยไปยื่นจุดยืนเนี่ยนะครับอย่างไรกันบ้างเขามีห้าข้อด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
ข้อแรกนั้นบอกว่าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนพรรคการเมืองที่ชนะอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
อ่าแน่นอนเพื่อไทยก็ทำอยู่เออเพื่อ
ให้สนับสนุนก้าวไกล ให้สนับสนุนก้าวไกลสองเนี่ยสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองอันดับหนึ่งก็คือสนับสนุนคุณพิธา
ค่ะ
สามให้พรรคเพื่อไทยโหวตสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สี่หลังจากโหวตตั้งรัฐบาลเสร็จให้พรรคเพื่อไทยออกมาเป็นฝ่ายค้านไม่ร่วมรัฐบาลชุดนี้
อ้าว
นะฮะคือโหวตให้คุณเป็นรัฐบาลเลยแต่เราไม่เป็น
อืม
แต่เราไม่เป็น
<chuckles> เรามี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงไง
อ่าหากพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ให้พรรคเพื่อไทยใช้สิทธิ์เป็นพรรคการเมืองอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลนำนโยบายผลักดันหรือพรรคใช้ดุลพินิจในการดำเนินการ
อ๋อ
แล้วทีนี้คุณอนุสรณ์เนี่ยเป็นคนมารับหนังสือ
ค่ะ ค่ะ คุณอนุสรณ์รับหนังสือนะคะ เป็นตัวแทนเนี่ยค่ะ ใส่สูทสีดำเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณอนุสรณ์ก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมือง เป็นเสาหลักของประเทศ ยึดมั่นว่าพรรคเพื่อไทยคือหัวใจประชาชน ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม การมารับหนังสือก็เหมือนมารับเอากำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เปิดพื้นที่แถลงอย่างเสรีเป็นธรรม เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ผมขอกลับเรียนเพิ่มเติมครับว่าพรรคเพื่อไทยเราไม่กังวลทัวร์ลงครับ ยืนยันอีกครั้งครับ พรรคเพื่อไทย ไม่กลัวทัวร์ลงครับ แต่ พรรคเพื่อไทยกลัวทัวร์ที่มาลงไม่มีคุณภาพ บนโลกเสรีประชาธิปไตยเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันทุกเรื่องเราเห็นต่างกันได้แต่การแสดงข้อคิดความเห็นนั้นควรจะเป็นข้อคิดความเห็นแบบสร้างสรรค์ตรงไปตรงมาไม่มีการตัดตอนบิดเบือนด้อยค่ากล่าวหาใส่ร้ายพรรคเพื่อไทย เขาเหล่านี้เขาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองเก้าครับเมื่อเขาซื้อสองเก้าเขาก็มาตามดูว่า นโยบายหรือสิทธิที่เขาพึงได้จากการซื้อสองเก้าเนี่ยมันจะดำเนินการต่ออย่างไรคุณจะซื้อเลขท้ายอะไรคุณต้องไปตามสิครับว่านโยบายเนี่ยทำได้หรือไม่ตอนซื้อคุณก็ไม่ได้ซื้อสองเก้าแต่คุณมากดดันกดขี่ข่มเหงว่าสองเก้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่คุณไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ต้นผมกำลังกราบเรียนว่าเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของกลุ่มคนที่ซื้อลอตเตอรี่สองเก้าผมขอกราบเรียนครับว่าการยื่นข้อเสนอแนะจากบรรดากลุ่มกองเชียร์แฟนคลับเนี่ยเป็นคนละประเด็นกับเรื่องของการเจรจาเพื่อจะฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล ไม่เกี่ยวกัน
อืม ค่ะ
คุณอนุสรณ์นะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเราพรรคเพื่อไทยไม่กลัวทัวร์ลง เราห่วงทัวร์ที่ไม่มีคุณภาพ
คือตอนนี้นะคำว่าทัวร์ลงเนี่ยมันกลายเป็นว่าโดนเคลมไปโดยอีกกลุ่มหนึ่งไปเลยเนาะพี่ฐานเนาะ
ครับ คือไม่กลัวทัวร์ลงนะแต่เราห่วงทัวร์ไม่มีคุณภาพ
นั่นน่ะสิเออ
เออ นะฮะ
แต่ว่าความชัดเจน สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นะคะ ที่เขาจะนัดกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ก็นั่นแหละ
เออ
นะครับวันที่สามสิบเดี๋ยวเขาจะคุยกัน
เออวันพรุ่งนี้สิ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมเออ
ใช่เขาจะคุยกัน
ค่ะ
นะครับตกลงเนี่ยยังไง
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store